ครับอากาศ อุ้ยแปดองศาเฉลย ลุงนี่ยอมแล้วสิบเจ็ดสิบแปดลุงก็ขาสั่นแล้วด้วย <laughs> ขาอันไกลไปแล้วนะรู้ไหม สิบแปดองศาลุงก็ไม่ไหวแล้วนะรู้ไหม <laughs> โดยทำโดยอากาศทั่วๆไปนะครับ เจ็ดแปดองศาโอ้ยตายเลย กองไฟต้องล้อมหน้าล้อมหลังอะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่มี สถานที่ให้อุ่นจริงๆนะลุง ในเรื่องหนาวเนี่ยโอ้ยยอมจริง <laughs> แต่ก็อยู่ได้หลายวันเหมือนกันนะที่ รัสเซียและฮอกไกโด รัสเซียกันแล้วกันฮอกไกโดแค่ สามคืนมั้งสองหรือสามคืนไม่ทราบ ฮอกไกโดญี่ปุ่นแต่รัสเซียได้กันตั้งเป็นอาทิตย์ สิบกว่าวันเกือบยี่สิบวันมั้งใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ลุงไม่ค่อยจำหรือว่าสิบสองสิบสามวันนี่แหละครับ รู้สึกจะเป็นสิบสองสิบสามวันที่รัสเซีย แค่นั้นก็แย่แล้วลุงนะ โอเคเครื่องไมโครเวฟคุณคีกี้ก็โอเคแล้วนะ เอาใครถามอะไรมาอีกเชิญครับ อืม อ่านี่ก็ใช้ได้นะฟังดีนะครับ คุณสุมาลีต่อนะครับ โกฐจุฬาลัมพาอ๋อเป็นพืชชนิดหนึ่งในวง ทานตะวัน ภาษาจีนกลางจะเรียกว่าซิงเฮา ภาษาจีนแต้จิ๋วจะเรียกว่า แสเฮา เป็นไม้ล้มลุกอายุปีเดียว ทั้งต้นมีกลิ่นแรง มีขนประปราย เมื่อแก่หลุดร่วงไป ใบมีต่อมน้ำมัน ดอกช่อ สีเหลืองหรือเหลืองเข้มพบในทวีปอเมริกาเหนือยุโรป ทางเหนือของแอฟริกา และทวีปเอเชีย เป็นตำรายาไทย ใช้แก้หืดแก้ไอ ขับเหงื่อ ตำราจีนใช้แก้ไข้อันเนื่องมาจากวัณโรค มีสาร อาติ มินิ มิชนิน ที่สามารถต้านเชื้อไข้จับสันได้อ๋อ ไข้จับสัน อินคานินนี่ไงเนี่ย อินทนินเหรอต้นขมๆอ่ะ ก็แปลว่าถ้ามีรสขมก็แก้ได้หมดแหละ ครับ สาร พวกขมๆกินขมกินขมเข้าไว้ นะ ถ้าใครไม่อยากจะเป็นไข้จับสั่นกินของขมเอาไว้ อินมีอิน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 นี่แหละครับ ยาตัวนี้ขมจะตาย <laughs> ทำนองนั้นหรือเปล่าครับ เอาล่ะโอเคโอ้คุณสมาลีใช้ได้ครับผม รู้จักไอ้พวกนี้เยอะแยะเลยเนี่ยแผนไทยแผน อะไรเนี่ย มีองค์ความรู้เงี้ยดีครับ ต่อไปเรื่องของปัจจุบันจะไปต่อไม่ได้เคมีเป็นพิษหมดนะครับบอกให้ทราบไว้เคมีใครจะบอกว่าเป็นยารักษาก็ตามใจนะ แต่ลุงบอกว่าเป็นพิษหมดเพราะว่าเคมีเนี่ยหลักเคมีเป็นอย่างนี้ครับผม เอาแค่หลักการ รู้จักหลักการก็พอแล้วเคมีเนี่ย วิชาเคมีเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์ จับแพะชนแกะ นะง่ายๆคือ เอาอะตอมสองตัวมารวมกันให้เป็นหนึ่งโมเลกุล นะครับ โอเคนะ และเป็นอย่างอื่นอีก ยังไม่รู้ว่าคืออะไร คือวิชาเคมี มันไม่นิ่งมันไม่เที่ยงนะครับ เอาอะตอมสองตัวมารวมกันเป็นหนึ่งโมเลกุล โดยวิธีการก็คือใส่ความร้อนเข้าไป ความร้อนห้าร้อยองศาเซลเซียสเนี่ย พันองศาเซลเซียส พันห้า คือความร้อนมันสูงมาก จึงจะรวมกันได้นะครับ นะ ถ้าหากว่าจะจับมันแยกทีนี้ครับ แยกออกจากกัน ต้องใช้ความร้อนมากกว่า เช่น สมมุติว่าใส่ความร้อนเข้าไปหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสอะตอมสองตัวมารวมกันเป็นหนึ่งโมเลกุล ต้องการให้มันแยก ต้องใส่ความร้อนเข้าไปหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งองศาเซลเซียส มันจึงแยกจากกันได้ เนี่ยเข้าใจแค่นี้ก็พอหลักการเขาเคมี ทีนี้กลับมาถึงร่างกายเรา อุณหภูมิภายในร่างกายที่วัดได้ก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า นี่เป็นปกติ เห็นไหมยาหนึ่งเม็ดมันรวมมันใช้ความความร้อนมากมายก่ายกอง ที่จะไปเป็นโมเลกุลถามว่ามีกี่ร้อยกี่พันโมเลกุลนี่เนี่ย เห็นไหมครับ มันต้องใช้ความร้อนมากกว่าที่จะสลายได้ ในร่างกายเรา สามสิบเจ็ดจุดห้า โอ้โห เข้าไปมันก็กองอยู่ในร่างกายแล้วทั้งหมดคิดเป็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยหลักการทางเคมีมีแค่นี้เอง เห็นไหมครับ คือสิ่งพวกนี้นะฮะทางกลุ่มวิทยาศาสตร์เขาไม่เคยให้ความรู้เลยนะครับ มันสวยตรงนี้แหละครับนัก นักวิชาการไม่เคยให้ความรู้ด้านนี้เลยกับมนุษย์ นี่ตั้งมาทำหอยทำไมวะคณะเคมีจะรู้นะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีเนี่ย ไม่เอาความจริงมาบอกชาวบ้านเขา อย่างน้อยสุดก็คือก็มีต้นทุนทางสังคมครูบาอาจารย์สอนสั่งนึกออกไหมครับ มาพูดเรื่องนี้มันจะเสียหายตรงนี้จะรู้นะ หรือว่ากลัวตาย อย่างว่าพูดมากเดี๋ยว บรรดาหมอทั่วๆไปเขารู้ พอเวลาเข้าโรงพยาบาลเขาฉีดยาให้ตายซะเลย ประมาณนั้นหรือเปล่า จึงไม่กล้าพูด โถ่จริง เนี่ยทั้งๆมันเป็นหลักวิชาชัดๆอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมก็เรียนรู้กันมาทำไมทำไมทางนั้นนะ ไม่เผยแพร่ชาวบ้านเขาได้รู้ได้รับรู้ได้พอที่จะมีสติปัญญาพอที่จะระแวดระวัง มันก็เป็นเครื่องมือเข้าไปทั้งหมดเครื่องมือวิทยาศาสตร์ไปหมดนะเข้าใจอย่างพี่ นะ รู้ไหมในหน้าจอเนี่ย คนนี้ก็เป็นเภสัชระดับด็อกเตอร์นั่นเนี่ยนะ บอกให้ก็ได้เอ่ยชื่อท่านถ้าเอ่ยชื่อท่านท่านจะ ยอมแบบไม่รู้นะ เภสัช เวลาไม่สบายไปหาหมอ ให้หมอสั่งยาให้เขากินจนกระทั่งจะจะเป็นจะตาย มาเจอลุงหงอกแค่สองครั้งนะมั้งหรือว่าครั้งเดียวก็โอ้โหเบอร์ไวเวเลยเปลี่ยนจากขั้วโลกเหนือเป็นขั้วโลกใต้เลยนะครับร่างกายก็นี่ เจออะไรอยู่ในจอได้ไหมว่าวันนี้ นานๆที่ท่านจะเข้ามาที่นี่คุณสรินสรินก็เลยสริน นี่ นี่คุณสรินเลิกกันแล้วจบ นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะแจ้งเพื่อโปรดทราบนะครับ ชัดๆเลยนะครับตัวนี้แต่เอาเถอะพูดไปมันก็เหมือนกับ ไปทิ่มแทงวิชาชีพนะฮะ พูดไปมันก็เหมือนกับ ผมต้องบอกว่า เขาเห็นชัดเจนเลยครับ ลูกเขาหัวใจรั่วนั่นเนี่ยที่พูดพูดเนี่ย ลูกเภสัชที่ว่าเนี่ย หัวใจรั่วเด็กวิ่งหน่อยได้เหนื่อยอ่อนเลย นะมาเจออะไร มาเจอหน้าจอกับลุงหงอกแล้วกินน้ำเนี่ยนะ ถามแม่ก็จะไม่เชื่อหายไปปลิดทิ้งไปแล้วทุกวันนี้วิ่งแข็งแรงมากด้วยแต่ตอนเนี้ย แค่เสียงลุงแค่หน้าตาลุงเนี่ยแล้วก็น้ำน้ำไม่กินเนี่ย น้ำเป็นยาก็ได้รับประโยชน์นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ผมพูดเงี้ยถ้าเขาอยู่หน้าจอเนี่ยเขาหัวเราะแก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 ะ ดีไม่ดีก็พิมพ์มาบอกใช่ค่ะเนี่ย ที่มันพูดเนี่ย นะ โอเคนะดีไม่ดีก็พิมพ์มาบอกซ้ำไปถ้าเขามีเวลาแต่งานเขาเยอะเยอะมากนะครับก็เป็น งานเขาเยอะมาก งานราชการไม่พอกลับไปวันต้องทำงานต่ออีกทีนะครับ โอเคนะก็แจ้งเพื่อโปรดทราบสำหรับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพทุกคนแหละนะครับ เอามีถามอีกไหมครับ อืม อืม อยากจังขลุง ระบบที่ว่า ฟังดูน่ากลัวหนูไม่ชอบการ แข่งขัน อะไรเนาะคุณสระเปา สระเปาสระป้าเนี่ย ผมมีอาการหูอื้อหูวิงแล้วเจ็บหูครับ แล้วทำไงต่อ ใส่ small talk ฟังดูสิครับอืมเสียงลุงเนี่ยพยายามใส่ small talk เอาหูเสียบฟัง ดูนะครับคุณนำโชคนะครับ คุณนำโชคคุณนำโชคดูสิ นำโชคจริงหรือเปล่าสมชื่อไหมอย่างเงี้ย สมชื่อว่าเป็นคนนำโชคไหม หรือว่าได้แต่ชื่อ <laughs> โชคไม่มีเลยแล้วไม่ได้นำเลย ประมาณอันนี้ไง จริงๆค่ะลุงไหมมาพิมพ์มาจริงๆไหมครับคุณสุรินทร์เลิกนะ จริงค่ะลุงบอกแล้วไง บอกแล้วท่านคอยดักลุงฟังลุงอยู่เรื่อยๆนั่นนะครับ <laughs> ลูกชายวิ่งเล่นไม่เหนื่อยเลยค่ะ เห็นไหม บอกแล้วไงเภสัชเนี่ย เภสัชก็ ความรู้ระดับด็อกเตอร์ทำมาเล่นไปนะครับ บอกให้แทรกเอาไว้นะ ก็ดีดีใจด้วยทุกคนทุกท่านแหละครับ ก็ถือว่าได้รับประโยชน์จาก สองมือเปล่ากับ หนึ่งความเข้าใจที่ลุงให้ผ่านจอมั่งผ่านเสียงผ่านแสงผ่านความร้อนผ่านไฟฟ้าผ่านแม่เหล็ก มันได้หมดนะครับมันถึงยุคแล้วล่ะครับถึงยุคแล้วล่ะยังไงก็ถึงแน่นอนเพราะว่า ยังไงต้องขอบคุณไวรัสโคโรนาไว้ด้วยนะครับความจริงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ลุงก็ไม่ได้พูดอะไรมากลึกมากจนเกินไป ไม่เคยเพราะว่าถนอมน้ำใจ พอดีมันมีไวรัสโคโรนาก็เลยหลายๆอย่างก็ออกมาเยอะแยะเลยนะครับ ที่จะให้ เอาไว้อายุร้อยปียิ่งมากกว่านี้เยอะนะให้รู้ไว้ทุกเม็ดเลยแหละครับ ให้ครบร้อยปีไม่เกรงใจใครเลยจริงๆนะให้รู้ไว้ จะบอกให้ทราบไว้นะ ร้อยปีเมื่อไรแล้วก็ อย่าหนีไปไหนนะอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้ครับ โอเคนะ เอาละมีท่านใดเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ ไม่มีวันนี้จะให้อะไรต่อ เมื่อวานนี้ได้เลยเนาะ เมื่อวานลูกให้แสงใช่ไหมมีเสียงด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมสมาธิ มีแสงมีเสียงด้วยเนาะ วันนี้ควรจะเป็นอะไรนะ สองเดือนไม่น่าจะสองเดือนเอาเอาตัวมาดีกว่ามั้งนะ คุณนำโชคครับเอาตัวมาตัวมานัดแนะครับผ่าน สองสองจุดเจ็ด นะครับ ไอดีได้นัดแนะเลยครับยินดีช่วยนะครับ ไอเสียงที่มีหู หูที่มีเสียงเนี่ยอย่าอย่าชักช้าครับเพราะว่าไอเรื่องนี้มันเป็นคลื่น คลื่นความถี่มือถือมือถอยเนี่ยมีผลมากนะครับ นั่นนะ นะผมสัมผัสให้ แต่ เอาเชิญเชิญ วันก่อนนู้นมีใครเนาะมาช่วย ผมก็ช่วยให้ไม่เห็น feedback มา ไม่เห็นบอกมาเหมือนกัน คล้ายๆคงจะใจร้อนต้องการให้ได้เต็มเต็มร้อยเลยประมาณนั้นนะครับทีเดียว ก็เลยอยากมากเกินไปก็ มันมันไม่รับในความอยากมากนะ คืออยากจะหาย ความจริงฟังแค่ ฟังสนทนากันไม่กี่ประโยคก็พอจะรู้นะฮะว่า ใจจิตใจนะครับ ค่อนข้างจะ ลุกลี้ลุกลนประมาณนั้นนะครับ นะ ถ้าลุกลี้ลุกลนแล้วก็เหมือนกับ พูดว่าไงเดี๋ยว ไอ้ลุงก็จะพยายามจะให้เข้าใจ นะครับพยายามเหลือเกิน ก่อนที่จะสัมผัสตัวตนที่แท้จริง นี่เป็นต้นนะ เอาตัวมานะคุณนำโชคนะ เร็วๆวันหน่อยเพราะว่า หมู่นี้จะมีนัดกันเป็น เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ นะ มีนัดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะไม่เจอกันไม่ใช่แล้วครับ ต้องนัดล่วงหน้ากัน ยิ่งไม่เจอยิ่งถ้าผมรับงานใหญ่มาเนี่ยยุ่งนะให้รู้ไว้ รับงานใหญ่ผมจะไปนู่นนะ อืมนั่นนะ โอเคอย่าชักช้าครับมันเป็นเรื่องสุขภาพคุณเองนะครับอย่าชักช้าอย่าชักช้า มันเป็นเรื่องของระบบ ระบบไฟฟ้าในร่างกายนะครับ จริงๆคำพูดต่อไปนี้ผมก็ไม่อยากจะพูด มันเป็นภาษาแพทย์ภาษาหมอเขา ก็เรียกว่าระบบประสาทเดี๋ยวจะตกใจอีก คำว่าประสาทคือไฟฟ้าสถิตนั่นนะครับ นะ สรุปลุงก็แปลให้เรียบร้อยว่าเป็นไฟฟ้าสถิตในร่างกาย นะ ทำไมต้องไปชอบจังนะ หนูชอบปวดท้ายทอย อาการปวดมันดีนักหนาเลยอย่าไปชอบมันเหรอคุณปราณี เหรอคุณปราณีพัฒน์ อาการปวดมันไม่ดีไปชอบทำไมเล่าเนี่ยนี่นี่คือภาษาเห็นไหมครับ ใช่นะ ต้องปรับแก้ภาษาก่อนนะครับ ใช่ไหมอาการปวดท้ายทอยนี่ก็เหมือนกันจับแป๊บเดียวก็หายแบบนี้ ปวดหัวปวดท้ายทอยพวกนี้ ออฟฟิศซินโดรมที่เขาว่านั่นนะครับ ออฟฟิศซินโดรมที่เขาว่า นะครับ นะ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  มันก็จะคลี่จะคลายจะหายไปได้ใน ในแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมปวดหัวตลอดยี่สิบชั่วโมงแต่ปวดไม่แรงพอรำคาญ ลุงช่วยผมหน่อยครับคุณวิชัยเหรอ ก็ฟังฟังไปนะครับฟังฟังไป ปวดปวด ตลอดยี่สิบชั่วโมง ความจริง โทรศัพท์มามันก็จะหายนะเนี่ย <coughs> นะ ปวดคุณวิชัยเนี่ย ที่บอกว่าปวดตลอดยี่สิบชั่วโมงแต่ไม่แรงมันเป็นพอรำคาญโอ้แค่นี้แค่เสียงก็จะหายแล้ว ครับแบบนี้ นะนะนะ พอไหมครับ เดี๋ยว เอาอะไรดีเนาะวันนี้ สิ่งที่น่าจะ ท่านจะได้รับถ้าเป็นเสียงนะฮะ เสียงมันจะเข้าในทางลึกพลังงานเสียงเนี่ยผมเรียกกันว่าเป็นพลังงานที่มันซ่อนซ้อนอยู่ใน ควาร์ก ควาร์กเป็นภาษาฟิสิกส์นะครับควาร์กนะ พวก up ควาร์ก down ควาร์กเนี่ยครับ นะถ้าเป็น เดี๋ยวนะ down ควาร์กเนี่ย ถ้าเขาดึงทางวิทยาศาสตร์นะฮะ เขาดึงนิวตรอนมาออกมา มันจะเป็น ดาวควาร์กอยู่ สองตัว up ควาร์กหนึ่งตัว ถ้าเป็นเขาดึงโปรตอนออกจากนิวตรอนออกมา มันจะมาเจอ up ควาร์กอยู่สองตัวแล้ว down ควาร์กหนึ่งตัว อย่างเงี้ย แปลว่าโอ้โหลำบาก ทางด้าน ฟิสิกส์ของเขานะครับพวก up ควาร์ก down ควาร์ก ลุงบอกว่าพลังงานตรงนี้มันซ่อนอยู่ในควาร์กอะไรกัน ไม่ว่าเขาจะว่า down ควาร์ก เขาจะว่า up ควาร์ก นะตรงนี้ โอเคนะนี่มันจะผ่านกระบวนการของเสียงนะ ของเสียงคลื่นเสียงเนี่ยครับ พลังงานบริสุทธิ์นี่มันทะลุทะลวงมากนะครับ ทั้งแสงแล้วก็เสียงนะครับขอให้เข้าใจไว้ก่อนครับภาษาเหล่านี้ภาษาที่มันเป็น มันเป็นภาษาใหม่ครับนั่นนั่นนั่น เป็นจริงๆก็เป็นภาษาฟิสิกส์มันก็ไม่ได้เก่ามันก็ได้ใหม่มันก็ไม่ใหม่หรอกครับมันเก่ามันแสนเก่าแล้วนะครับแต่คำว่าพลังงานบริสุทธิ์มันเป็นภาษาใหม่ มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นะเพราะฉะนั้นมันถึงได้ มันเป็นของ มันเป็นของใหม่นะครับมันเป็นของใหม่ เวลาลุงอธิบายลุงอธิบายพวกนี้แหละครับ นะ เมื่อกี้มีใครบอกว่าเป็นควอนตัมนะอย่างเงี้ย คุณ อะไรเมื่อกี้เนี่ย นั่นนะคุณสุมาลีเนี่ย บอกว่าเป็นควอนตัมเนี่ยใช่นะครับแต่ควอนตัมมันจะเลยศูนย์ เลยศูนย์ถ้าถ้านิ่งที่ศูนย์แล้วก็ใช้ได้เป็นอากาลิโก พลังอากาลิโกก็ว่าได้นะครับอากาลิโกคือเวลาเป็นศูนย์นะครับจำด้วยครับตรงนี้ อากาลิโกนี่เป็นภาษาพุทธศาสตร์นะครับเช่นอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปานะยิโกปัจจตังเวทิปโพวินยูหิติ มีคำว่าปัจจตัง แปลว่าความเป็นเฉพาะตัวตนนะครับ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัว เป็นความสามารถเฉพาะตัวตน คือคำตายคือตรงนี้ เป็นความสามารถเฉพาะตัวตนเท่านั้นนะครับใครมีใครได้ก็ทำได้หมดพวกนี้นะครับ แต่ทุกๆคนก็สามารถที่จะรู้และเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ทุกคนทุกท่านมีสิทธิโดยชอบธรรมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมาสกัดกั้น ที่จะไม่ให้รู้ มันเป็นองค์ความรู้ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ไว้กับชาวโลกสิ่งนั้นเรียกว่าพระธรรมนะครับ พระพุทธเจ้าให้ไว้กับชาวโลกสิ่งนั้นจะเรียกว่าพระธรรม คำว่าพระธรรมลุงหงอกจะบอกว่าเป็นมรดกของโลกแล้วก็เป็นมรดกของจักรวาล เมื่อมันเป็นมรดกสัตว์ทุกตัวมีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะได้รับมรดกที่ว่านี้ แต่มนุษย์จะได้รับก่อน เพราะว่ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐประเสริฐเพราะรู้จักคำว่าดีกับชั่ว มนุษย์สัตว์ประเสริฐเพราะรู้จักคำว่าดีกับชั่ว สองรู้จักคำว่ายับยั้งชั่งใจ ยับยั้งชั่งใจ ลุงไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คำว่าอดทนนะให้รู้ไว้ ยับยั้งชั่งใจ ลุงไม่ได้ใช้คำว่าอดทน เพราะว่าเรื่องใจเนี่ยมันเป็นมันเป็น มันไม่ใช่แบกหามโอเคไหมครับแต่ต้องใช้ว่าอดทน รู้จักยับยั้งชั่งใจควรหรือไม่ควร มันมีภาษาดักคออยู่ ควรกับไม่ควร ภาษาดัก ภาษาคำว่าควร ควรไปควรอยู่ควรกินควรนอนควรพูดหรือไม่ควรพูดอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ มันมีคำว่าควรมาสกัดเอาไว้นะครับ มันเป็น มันเป็นความ ผมว่าเป็นความพิเศษของมนุษย์นะ นะควรพูด ไม่ควรพูดเนี่ย ควรฟังไม่ควรฟังเหล่านี้เป็นต้น มันเป็นภาษาที่ที่จะทำให้เรา จะเดินหน้าที่ถอยหลังเนี่ยเห็นไหม หรือจะออกซ้ายออกขวาภาษาคำว่าควรจะเนี่ยนะครับ เป็นภาษาที่ใช้คำว่ายับยั้งชั่งใจ โอเคไหมครับภาษานี้ ลองให้สังเกตนะครับบางคนไม่มีคำนี้ไปไปเลยพรวดอะไรอย่างเงี้ย อยู่ก็ไม่ไปไม่ไปดื้อๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาอธิบายเหตุผลแบบนั้น ไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้ากูไม่ไปคือไม่ไปไปคือไป คือไม่ไม่ยับยั้ง ครับ ควรไปหรือไม่ควรไป ควรทำหรือไม่ควรทำควรกินหรือไม่ควรกิน ควรอยู่หรือไม่ควรอยู่ควรนอนหรือไม่ควรนอน ควรให้หรือไม่ควรให้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันเป็นคำพวกนี้เข้ามากำกับ มันเป็นการตัวที่ชั่งน้ำหนักใจตัวเองได้ด้วยนะครับ ควรจะควรจะลองลองใช้คำพวกนี้มาพิจารณาหน่อยครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ รู้จักกับลุงก็พยายามคำพวกนี้แหละ ที่จะมาช่วย อะไร บรรเทาเลยอารมณ์ก็ว่าได้ ยับยั้งอารมณ์ก็ว่าได้ อารมณ์โกรธนี่แหละครับ หลงโลภโกรธนี่แหละครับ อารมณ์หลงโลภโกรธเนี่ยคำว่าควรจะควรจะเนี่ยผมว่าเป็นภาษาดีนะ ภาษาดี ภาษาเหมาะกับมนุษย์ผู้ที่เจริญเจริญแล้วอย่างเงี้ย ภาษาพวกนี้ เหมาะกับ มนุษย์ผู้ซึ่งมีความเจริญแล้วทางใจก็เรียกมนุษย์เทโว มนุษย์เทโวก็คือมนุษย์เทวดาเนี่ยเขาว่านะครับ แต่ลุงก็ไม่ยอมรับเทวดานะให้รู้ไว้ เอาเป็นว่าเขาว่านำหน้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะ มันหมดยุคเทวดาแล้วผมว่านะ หมดยุคเทพยุคพรหมแล้วมันมาถึงยุคความเข้าใจกันแล้วเวลานี้ มันมันมันจะ เลยยุคความจำ ความจำความจำกับความเข้าใจความจำลองฟังความจำนะ บางคนไปสอบใช่ไหมล่ะ โอ้โหจำแต่พุทธผือจำกันโอ้โหร้อยแปดเลยครับเอาความจำอย่างเดียว พอสอบเสร็จ ไม่รู้เลยว่าคืออะไร นั่นแหละคือความจำนะมัน รู้แบบจำนะมันรู้แค่ประเดี๋ยวประดาวนี่ถูกไหมครับ คนไปสอบเอาแค่สอบผ่าน ไม่รู้ดูสื่อสามวันห้าวันนี่ครับไม่รู้ตั้งมั่น เดี๋ยวผ่าน มันจำ พวกเราข้อสอบเก่ง ข้อสอบปรนัยทุกวันนี้โอ้ยจำแต่พุทธพือ วิชาหนึ่ง จำได้สักสามร้อยเหรอ สามร้อยคำถามคำตอบเนี่ย เอาห้าร้อยคำถามคำตอบเนี่ยผ่านทุกรายแหละครับ ปรนัยเนี่ยฮะ เอาห้าร้อยคำ ใช่ ห้าร้อยคำถามคำตอบของข้อสอบ ข้อสอบเก่าๆนี่นะครับ <laughs> พวกเรียนรามนี่ดีกว่าเออเรียนรามเรียนจำ <laughs> นักจำเก่งได้หมดแหละ แต่พอเราเสร็จจากสอบปุ๊บอ้าวหายนี้หมดเลย เพราะไม่เข้าใจถ้าเข้าใจมันอยู่กับเราตลอดเวลาโอเคไหม จริงๆ ความเข้าใจคือความจำอย่างถาวรจำเลยครับ ถ้าเข้าใจนั่นจะเป็นความจำอย่างถาวร ถ้าเป็นความจำมันจำวันเดียวประดาว แล้วมันก็ไม่จำหรือว่าเรียกว่าลืมนั่นเองครับ ความหมายก็ทำนองเดียวกัน ความเข้าใจเนี่ยยอดแห่งความจำบอกให้ทราบครับ <laughs> ความเข้าใจ โอเคนะ ความเข้าใจเนี่ยคือ คือความจำอย่างถาวร ส่วนคำว่ารู้ทีนี้รู้โดยจิตเนี่ยอันนี้ไม่ต้องจำเลย <laughs> ไม่ต้องจำเลย มันเข้าใจซะแล้วเนี่ย รู้นะมันมันแบบเข้าใจซะแล้ว ถ้าไม่ได้เข้าใจเพราะมันเข้าถึงซะแล้วเข้าถึงก็เลยเลยความเข้าใจนั่นนะครับมันเข้าใจจนเลยความเข้าใจประมาณนั้น ก็เรียกว่าเข้าถึงนะครับ มันก็เป็นแต่ละอารมณ์อารมณ์พวกนี้นะ มันจะต่างกันจะต่างกัน จะมีอะไรมันจะมีน้ำหนักต่างกันมันจะมีความสดชื่นรื่นอารมณ์มากกว่ากันประมาณนั้นครับ ความเข้าถึงเข้าถึง แสงที่ลุงให้ตรง ตรงไหน อะไร มีปัญหาเจาะตรงตรง ไม่เข้าใจครับคุณมัทนาแสงที่ลุงให้ตรง แสงที่ลุงให้ตรงไหนที่ มีปัญหาเจาะตรงๆอันนี้ลุงไม่เข้าใจเนาะ โอเคคุณ ดีแล้วล่ะครับ ทางฝั่งคณะทำงานเขา ผมนัดวันแล้วครับผมขอถามเรื่องค่ารักษาด้วยครับโอ้โห ที่นี่มีแต่ตู้ขอทาน <laughs> ที่นี่มีแต่ตู้ขอทาน ยี่สิบกว่าปีมั่งตู้ขอทานที่นี่นะครับ <laughs> นะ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  <coughs> ถ้าพูดถึงว่าไม่หายคืนเงินเอาเท่าไรเงินนะครับยี่สิบกว่าปีที่ทำมาเนี่ยครับ นะ ผมมีเครื่องบินขี่มาตั้งนานแล้วเครื่องบินส่วนตัวขี่ตั้งนานแล้ว บอกให้ทราบไว้ เป็นความจริงนะ อืม